วันนี้เราจะพามาดูอุปกรณ์เสริมสำหรับสายขี่อีกอย่างหนึ่งของผมก็คือบลูทูธติดกล้องของ iD221 Moto BC1 นั่นเองครับ เพราะการมีกล้องบันทึกภาพก็เหมือนเป็นตัวช่วยบันทึกเหตุการณ์เวลาที่เราออกไปขับขี่ใช้ชีวิตประจำวัน และแน่นอนทุกครั้งที่บันทึกภาพก็มักจะไม่มีเหตุการณ์ตื่นเต้น แต่วันไหนที่ไม่ได้ติดมันออกไป คอนเทนต์กับเหตุการณ์ตื่นเต้นก็มารัวๆเชียวละ เพราะฉะนั้นการติดกล้องบันทึกภาพครั้งที่เราขับขี่ก็เหมือนการติดยันต์กันภัยไปด้วยนั่นเองไงล่ะ
รอไม่ได้เลยเนาะ
เห็นไหม เชื่อผมหรือยังล่ะ